สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการปริ้นแบบไร้ขอบนะครับของเครื่องพิมพ์ Canon G2010 นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับว่า เราจะมีวิธีการตั้งค่าในการปริ้นไร้ขอบอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นให้เราแทรกรูปภาพของเราเข้ามานะครับ สมมุติว่าผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอารูปนี้นะครับ มาทำเป็น ให้มันเต็มหน้ากระดาษนะครับแล้วก็ทำการสั่งปริ้นแบบไร้ขอบนะครับ พอเราแทรกรูปภาพเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะขยับรูปยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆจะต้องมาตัดข้อความตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็มาเลือกเป็นอาจจะเป็น ข้างหลังข้อความก็ได้นะครับรูปของเราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับเมนูลัดตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้ที่ การตัดข้อความนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เห็นไหมครับทะลุผ่านนะครับหรือว่า ข้างหลังข้อความก็ได้นะครับ ผมเอาข้างหลังข้อความนะครับมันก็จะสามารถเคลื่อนย้ายรูปของเราได้นะครับก็คือคลิกนะครับแล้วก็ลากนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราจะทำการปริ้นแบบไร้ขอบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เอารูปเข้าไปชิดนะครับมุมด้านบนซ้ายเลยนะครับ ให้มันเต็มขอบนะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับ พยายามดึงที่มุมนะครับ อย่าดึงข้างนะครับถ้าดึงข้างเดี๋ยวมันจะอ้วนนะครับถ้าดึงด้านล่างก็จะผอมนะครับมันจะไม่สมส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายาม ดึงตรงมุมนะครับ แบบนี้นะครับรูปของเราก็จะขยายให้ สมส่วนนะครับพอดีทีนี้พอเราดึงได้เต็มหน้ากระดาษแล้วนะครับ ให้เรามาสั่งพิมพ์นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ การตั้งค่านะครับนี่ให้เรามาที่คุณสมบัตินะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงเพจ Setup นะครับตรงนี้ นะครับจากนั้น นะครับ ให้เรามาตรง borderless นะครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ print ไร้ขอบนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็ คลิกโอเคนะครับ นะฮะคลิกโอเคเสร็จแล้วทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับให้เป็น A4 นะครับ บางคนอาจจะเป็น 4x6 นะครับเป็นจดหมายเป็นอะไรเงี้ยครับต้องดูดีๆด้วยนะครับเราต้องเลือกเป็น A4 นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด พิมพ์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูที่เครื่องพิมพ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ปริ้นแบบไร้ขอบเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ